เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา ณ โรงแรมอวานีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดขอนแก่น กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น และองค์กรเครือข่าย ได้จัดประชุมชี้แจงแนวทางพัฒนาชุมชน และองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ และจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังนี้ หนึ่ง ด้านพัฒนาหลักสูตร และการพัฒนาบุคลากรเรื่องการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ สอง ด้านการศึกษาการวิจัยผลกระทบ และพฤติกรรมการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ระหว่างกลุ่มวิจัยวิทยาการระบาดและการป้องกันโรคมะเร็งในภูมิภาคอาเซียน และ สาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการขับเคลื่อนการดำเนินงานอาหารปลอดภัย โดยแพลตฟอร์ม Clean Food Good Taste ระหว่างศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น กรมอนามัย กับเทศบาลนครขอนแก่น เทศบาลเมืองศิลา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น ชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารจังหวัดขอนแก่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดขอนแก่น อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่น สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่น จากปัญหาด้านสุขภาพของประชาชนในปัจจุบัน ได้เปลี่ยนแปลงตามปัจจัยทางสังคมสิ่งแวดล้อม และพฤติกรรมด้านต่างๆ รวมไปถึงกระแสการตื่นตัวและใส่ใจสุขภาพของประชาชนที่มีมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา การสร้างองค์กรด้านสุขภาพโดยเน้นย้ำประชาชนในการป้องกันจึงถือเป็นส่วนสำคัญ โดยเฉพาะการสื่อสารความเสี่ยงให้ประชาชนได้รับรู้ และพฤติกรรมการป้องกันโรคที่ถูกวิธี ทำให้มีการปรับตัวในรูปแบบวิถีชีวิตใหม่ได้อย่างเหมาะสม ซึ่งข้อมูลจากการสำรวจที่ผ่านมา การรอบรู้ด้านสุขภาพมีผลมากที่สุด ส่วนความรอบรู้น้อยที่สุดก็คือ การเข้าใจเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพและยา ดังนั้นจึงต้องเร่งสร้างความรอบรู้ให้กับประชาชนทุกระดับ เพื่อให้สามารถเข้าถึงเข้าใจ โต้ตอบซักถามแลกเปลี่ยนและตัดสินใจเปลี่ยนพฤติกรรมจนทำนำไปสู่การบอกต่อบุคคลในครอบครัวชุมชนและสังคมได้อย่างถูกต้อง เกิดเป็นสังคมรอบรู้ด้านสุขภาพที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืน จึงเป็นที่มาของการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้
ได้ครับในวันนี้นะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยนะครับ ก็ได้มาลงนามความร่วมมือนะครับกับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยคณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับอยู่สองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรและการพัฒนาบุคลากรนะครับในประเด็นในเรื่องของ การสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพนะครับเรื่องที่สอง ก็คือในเรื่องของความร่วมมือนะครับในการศึกษาวิจัยนะครับโดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของผลกระทบนะครับตลอดจนในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด เราก็เชื่อนะครับว่าความร่วมมือทางวิชาการนะครับทั้งสองเรื่องนี้นะครับจะทำให้ตัวบุคลากรนะครับผู้ปฏิบัติงานนะครับโดยเฉพาะในระดับพื้นที่เนี่ยได้ยกระดับขีดความสามารถนะครับขณะเดียวกันในเรื่องของความร่วมมือทางการศึกษาก็จะได้ผลนะครับซึ่งนำเอามาปรับมาตรการและก็ปรับวิธีการในการป้องกันโรคโควิดนะครับ ตัวเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องดีนะครับที่ในส่วนของภาคการดำเนินการนะครับก็คือในส่วนของกระทรวงนะครับกับทางภาคการศึกษานะครับได้มีความร่วมมือกันนะครับซึ่งก็จะเป็นการบูรณาการนะครับความถนัดและก็ขีดความสามารถนะครับของทางสองด้านโดยยึดเอาในส่วนของประชาชนเป็นศูนย์กลางและก็พื้นที่เป็นฐานนะครับในเรื่องของการดำเนินงานเชื่อว่าก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับทางด้านนี้ครับ ความคาดหวังในส่วนของสามโครงการนะครับเราเชื่อว่านะครับก็คือว่าหนึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการดำเนินงานนะครับส่วนที่สองก็คือตอบสนองนะครับในเรื่องของความต้องการและก็ความจำเป็นของพื้นที่นะ ครับ
Clean Food Good Taste ครับ วันนี้เนื่องจากรูปแบบของสถานประกอบการเนี่ยมีรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ นะครับและด้วยจำนวนเจ้าหน้าที่ที่น้อยลงนะครับ อาจจะไม่เพียงพอที่เจ้าหน้าที่เราจะออกไปตรวจนะครับ เราก็อยากให้ผู้ประกอบการและประชาชนนะครับมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ ในการที่จะประเมินตนเองนะครับ ให้สถานที่จำหน่ายอาหารเนี่ยมีความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยกับผู้บริโภคนะครับแล้วก็ ประชาชนครับจะเป็นหูเป็นตาแทนเจ้าหน้าที่ในการที่จะช่วย เข้าไปสอดส่องช่วยกันดูแลนะครับเพื่อที่ให้ ประชาชนเราที่เรานำร่องที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย มีความรอบรู้ด้านสุขภาพทราบว่าร้านอาหารประเภทไหนที่มีความสะอาดเหมาะกับการบริโภคนะครับแล้วก็ช่วยกันทำให้ ขอนแก่นซึ่งจะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับจะมีแต่ร้านอาหารมีผู้ประกอบการที่ มีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่อยากจะให้ร้านของตัวเองเนี่ยสะอาด ปลอดภัยนะครับแล้วก็ ประชาชนได้บริโภคอาหารที่สะอาดครับ
ขอนแก่นต้องขอกราบขอบพระคุณกรมอนามัยโดยท่านอธิบดีนะครับแล้วก็ท่านคณบดี คณะสาธารณสุข ศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับรวมถึงหน่วยปฏิบัติงานในพื้นที่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่นแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ วันนี้เนี่ยเป็นการสร้างการรับรู้หรือสร้างความรอบรู้ให้แก่ผู้ทำงานในพื้นที่ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอนามัยและด้านสาธารณสุขที่ถูกต้อง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นการ ร่วมมือกับทางฝ่ายวิชาการซึ่งจะสร้างบุคลากร ที่มีความรอบรู้นะครับในครบทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เราจะต้องผจญกับวิถีใหม่นี้นะครับดังนั้นบุคลากรที่จะรองรับในอนาคตรวมถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ณเวลานี้เองก็จะต้องมีความรอบรู้ในทุกมิติ จึงเป็นมิติที่สำคัญครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยนะครับได้เลือกจังหวัดขอนแก่นซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่มีพลวัตสูงมากนะครับเพราะว่าเราเป็นเมือง smart city เราเป็นเมือง MICE city เมืองแห่งการประชุมสัมมนาและจัดนิทรรศการ เราเป็นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่ และเราเป็นเมืองอุทยานธรณี ในระดับประเทศและกำลังจะก้าวไปสู่การเป็นอุทยานธรณี ในระดับนานาชาตินั้นจึงมีความจำเป็นที่จะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ปรับตัวนะครับให้มี ความรู้ความรอบรู้ในเรื่องสุขภาพอนามัยที่ถูกต้องตามหลักของสาธารณสุขครับ วันนี้เป็นก้าวย่างที่สำคัญที่ทางจังหวัดขอนแก่นได้รับความกรุณาจากทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ